มาเข้าสู่นะครับ ช่วงเข้าค่าส่งเหมาๆนะครับ ลูกค้าสั่งกี่ชิ้นก็ได้ตั้งแต่หนึ่งชิ้นขึ้นไปนะถึงร้อยถึงพันชิ้นนะ ผมคิดค่าส่งให้ห้าสิบบาทนะครับผม แล้วก็สินค้าที่มันจะเสนอวันนี้คือราคาส่งเลยนะครับถูกจริงๆนะครับเริ่มต้นด้วยกระปุกเอ็นก่อนเลยนะครับ ลูกค้าใช้เนี่ยกระปุกเอ็นสีแดงนะครับโปรโมชั่นนะห้าสิบเก้าบาทนะครับอ่าตัวนี้ใช้ดีมากเหนียวมากนะครับผมเอาใช้คู่กับอะไรนี่เอ็นนะครับเอ็นเหลี่ยมนะครับสิบห้าเมตรนะครับตัวนี้ห้าสิบเก้าเหมือนกันนะครับอ่าขยับมาหน่อยเป็นเอ็นฟันเลื่อยนะครับจะเป็นฟันเลื่อยเหมือนฟันเลื่อยมันจะคมนะครับสิบห้าเมตรเหมือนกัน ตัวนี้อยู่เอ่อเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับอ่ะตัวนี้เป็นเอ็นสลิงนะครับเหนียวมากๆเหนียวโคตรๆขาดยากเหมือนกันนะครับเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มที่ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งปอนด์ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับนะยังไม่พอนี่เอ็นสลิงหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับหนึ่งปอนด์นะเอ็นฟันเลื่อยหนึ่งร้อยเก้าสิบวงเดือน วงเดือนตัดไม้ตัดหญ้าสูงๆตัดหญ้าให้วัวให้ให้ควายกินได้นะครับห้าสิบเก้าบาทนะใบตัดสี่เหลี่ยมเอ่อคัปเตอร์บางตอนะครับเหมือนกันครับนะสิบสองนิ้วห้าสิบเก้าดาวกระจายนะครับหกแฉกนะครับปกติสองสามร้อยนะแต่ไปร้อยเดียวนะครับร้อยเดียวตัวตัดในนาข้าวตัดหญ้าในนาข้าวนะครับจะดีมากแล้วก็ตะกุยหญ้าได้ด้วย ให้เหมือนกันหนึ่งร้อยบาทนะครับสุดท้ายอันนี้หมวกหมวกด้วยครับนะเป็นหมวกนะหมวกทรงงอบนะกันร้อนได้ดีมากจัดไปนะสองร้อยเก้าสิบค่าส่งทั้งหมดนะครับสั่งกี่ชิ้นก็ได้ห้าสิบบาทนะครับรีบสั่งซื้อนะครับสวัสดีครับ